เดี๋ยวสิพามาเบิ่งทั้งแม่สุภาพได้แล้วครับนี่ นี่
อันนี้อันนี้มึงได้เถิก
เฮ้อไม่น่าเถือก
มึงได้เถิกนี่มันอยู่นี่ล่ะมันเกาะนี่มันเกาะอันหยางสิอยู่นี่
ตัวบ่ใหญ่ อ๋อเออ
ได้มึงได้เถิก
ได้ซะแล้วเอ้าของมาใส่
อ่ะก็เออ
ตรงเที่ยวมาใส่
ว่ามื้อวานนี้มา มากับน้องได้ผู้ละสี่หาโต้
ฮะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาต้องมึง โอ้เลิกกูนี่ขุมกูอยากตัวขุม
ที่จวดไปเลย
อะไห้
ที่จวดไปเลย
นี่ อู้ลังเลยตัวเนื่อง
มันเฮาย่างค่อยย่างค่อยๆได้คันย่าง
หน้ามันเลิก
ค่อยๆค่อยๆหาค่อยๆหา
ถ้าเฮาย่างแห้ง
หมองนี่เลิกเด้อครับเด้อ
มันเลิก
คนมาหาดอกมองเลิกเลยไอ้ตัวนี้ว่าเบิ่งไม่เบิ่ง ตัวนี้โตเถิกคือตัวแม่
คือเป็นตัวเถิกพรตัวหน่อย
เออ เออตัวเถิก
ตัวเถิกล่ะเออ
จะขโมยยังไงเขา
เออ อ่าตักไทยแม่สุภาพตักไทยก่อนครับแม่สุภาพครับนี่
พอมัน สวัสดีค่ะ
แม่สุภาพเพิ่นว่าเพิ่นมา
มื้อนี้ มาว่านนี่
เอ่อมากับนางแต่มือว่านครับ
มากับน้องสาวกลางคืนนี่ได้ผู้ละสี่ห้าโต
โอ้โหโห
เออ <laughs> มื้อนี้ก็ลองมาซ้ำห้อยเก่าเบิ่ง
เออ อันนี้ห้อยเก่าเลยเด้นี่
<laughs> ว่ามันสิได้คือเก่าบ่
เออ เบิ่งเขายางมาตั้งแต่พูนครับ โอ้ยไก่แห้งเด้อแม่เด้อต้นนี้กูได้ตัวแรกนี่
ได้อยู่มัน
เออวันนี้เปิดคลิปใส่ตัวแรกได้เป็นตัวเถิก
มันก็ลอง หมู่ว่ามื้อนี้มันสิหมานบ่
อ่ะแม่ ลองสาธิตวิธีการหาเบิ่ง
หามึงแม่น้อมึงตาเฮาย่างจอบๆผมมันก็ลอยอยู่ในนี่ล่ะมันเกาะหญ้าจังซี่ล่ะนี่มันก็เกาะเกาะอยู่จังซี่เต้าก็ต้องคอยย่างแต่แม่นว่าย่างแรงมันก็
อ่า ฮะ
ลงทางใต้
มันก็ลงทางใต้
เออมันก็ลงข้างล่าง
อืมเพราะอันนี้อ่อนหูด้วยครับเด้อพี่น้องเด้ออ่อนก็เคยลองเมืองแล้วครับพี่น้อง
เฮาต้องคอย เพราะว่าข้อยเคยเห็นมัน
แต่คันตื่นอันนี้มันตื่นล่ะ เดี๋ยวอ่อนสิบอกว่ามันสิอยู่ประมาณใด นี่ครับนี่มันอยู่สิ
มันสิเกาะมันคือ
อ่อนคันตามาค่อยๆเนาะมันก็สิเกาะๆอยู่จังซี่ล่ะนี่
แต่ถ้าเฮาย่างแรงมันก็ลงข้างล่าง
เอ่อเกาะๆอยู่ แต่ถ้ามาแบบหลายๆคนจังซี่มันก็สิลงข้างใต้เลยแต่เท่าสิแนมเห็นอยู่ครับเท่าแนมไปทางใกล้ๆสักนึงมันสิเห็นมันขยิบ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 ลง
เห็นอยู่มัน
เออสิ
ลงข้างบนมันอยู่ข้างบนเฮาตามมาใกล้ๆมันก็สิ
เออนั่นแหละเท่าสิแนมเห็นอยู่ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องรอเบิ่งก็ได้ครับเดี๋ยวพอต้นไม้ก็รอเบิ่งว่ามันสิอยู่แบบยังไงลักษณะการเกาะมันสิเป็นจังไดเดี๋ยวพี่น้องรอเบิ่งครับ นี่วิธีการไต่เขาก็คอยไต่หากัน
เรียบเนาะ ก็ต้อง
แต่เบิ่งว่าต้นต่อไปผู้ใดสิพอก่อน
ย่างค่อยๆ
ครับพี่น้องนี่ทางเมสุภาพพอนะครับเด้อ
นี่ๆค่อยๆค่อยๆแล้วนั่น
เออแจมๆเลยครับพี่น้องครับนี่แจมๆ
เออ ค่อยๆมันสิลงข้างล่าง
<laughs> อันนี้นี่เดี๋ยวแม่ท่านมึงเดี๋ยวไอ้อ่อนพาเพิ่นเบิ่งก่อน
แมงดา
อันนี้คือทาปกติเออมันมันมุยทานี่มันบ่แม่
เออนี่มัน
นี่ครับนี่เห็นไหมนี่ เห็นไหมครับนี่ ไอ้แม่สุภาพจับเลยวิธีการเอ้า นี่ครับพี่น้องครับแค่นี้เองครับ
เออ
<laughs> สลีเอามาใส่
ตัวเถิกตัวเถิกอีกคือเก่า
ตัวเธออีกแล้ว
<laughs>
แจ่มเลยเดี๋ยวของดี
อันนี้แมงดาเถิก
เออเดี๋ยวต้องกินหอมครับพี่น้องครับ
อิหยังแมงดามันคือบ่มาเข้าคู่เนาะ ตัวแม่มันบ่ทันพอบ่
โอ้ถ้าเดี๋ยวตัวถึงสองตัวเลยแจ่มๆเลยครับ มาเบิ้งครับทั้งน้องพ่อครับ
ค่อยๆค่อยๆอย่าอันนี้แห้งเด้มันสิอันนี้
เออ อ๋อครับวันนี้แหละครับ <laughs> เฮ้ เนี่ยพี่น้อง น้องพ่อแนมเห็นบ่เดี๋ยวเพิ่นนึงเด้อ
เห็นบ่
อุ้ยเอาไฟเอาไฟมึง
โอ้ยพูนมัน
ตัวไฟโตเข้ามามึง
กำลังสิลงเลยล่ะ
เอาไฟโตเข้ามามึงเออนี่ครับพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่อันนี้คือทานี่แหละครับที่เขาเห็นปกติกันก็มักมักอยู่ทานี่แหละ
จึ๊บ
ครับเรียบร้อย
เลย อืมอืม
อย่างไหน
เป็นจั่งใดตัวเถิกหรือตัวแม่เดี๋ยวตัวแม่
ตัวเมีย
ฮะ
บ่
นี่ได้ตัวได้ตัวเมีย
ตัวเมียไอ้มาบังตัวใหญ่วะ
แสดงว่ามันสิเริ่มสิมาเข้าคู่แล้วติ
นี่ตัวใหญ่ <laughs> เบิ่งหนามันเบิ่งหนามัน
<laughs> ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับตัวนี้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ใช่ว่ามัน
ตัวเมีย
เดี๋ยวถุงมาใส่นะ
สิไปเข้า
ปลา ปลาไทย
อุ้ยไม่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 ประสุดประสุด
ปลาสูดวะ
โอ้ไผสิเอาได้
สวิงสวิง
ไม่ส่วนส่วนแต่ฟังมันมา
เดี๋ยว
กระสูบครับกระสูบกระสูบ เอาไม่เห็นยังโอ้โหมาถึงบนพื้น
บ้าบ่
<laughs> เอาเอาใส่
นี่
นี่ตัวที่สาม
จากตัวละ
ตัวสามตัว
สามตัวที่สาม
จะอย่าลืมกำข้อไว้เด้ถุงมันออกได้เลยเด้ เหมือนมันไตแห้งแห้ง
เดี๋ยวมันอันนั้นมันสิเริ่มมาเข้าคู่แล้วมันเป็นตัว
อ่าครับตัวนี้ตัวที่สามนะครับเด้อพอได้น้ำเลิกครับ
เป็นตัวเมีย
ตัวแม่
อืมเป็นตัวแม่ครับพอได้น้ำเลิก เดี๋ยวตอนกลับเขาจะย่างลบมาหมองนี้ครับนี่เดี๋ยวย่างลบไปทางเลิกๆอีก ลงลบไปเรื่อยๆมันมีไปได้ทุ่งหมองครับทั้งน้ำเลิกทั้งน้ำตื้นเลย
เราต้องค่อยๆเด้คันซั่น
อ่า
นี่แหละมันมันมันสิอยู่ประมาณนี้
มันลงข้างล่าง
เออ
มันสิเกาะหญ้าอยู่ใต้น้ำ
เออ
คันแต่เราย่างแรงมันก็ลง
ถ้าย่างแรงเราก็บ่เห็น
ย่างแห้งก็ลงเลย
ค่อยๆต้อง
หายคือตัวนั้นอีก ที่จริงเขาน่าจะได้ตัวนั้นเนาะตัวแรกๆนะตัวว่าเห็ดหายเนี่ย ระดับน้ำเมืองทางหนองครับพี่น้องครับประมาณกาโตะเลยหัวเขามาแล้วครับ ถ้าแม่สุภาพเขาบ้านหัวเขาตั้งสิริหัวเขาก็ตัวนั้นนั่นนักเลิกกันบ่นั่น
เกือบหัวเขาอยู่
แต่ก็ไม่มีอุปสรรคหรอกครับพี่น้องครับเบิ่งดิก็ไต่ไปเรื่อยๆก็เข้าค่อยๆมันก็อยู่ตึงๆมันก็บ่มีอุปสรรค
ค่อยๆมัน พอมันอยู่ข้างบนมันเกาะข้างบนแต่เราไปย่างแรงนี่ลงไว
มันก็บ่ขยับ
แม่สุภาพพ่ออีกแล้ว อุ่นสันลงไปทางเลือกอย่างดี
เออ
สุดแล้วพอตื่นพ่อคือเก่า
ถ้าบ่เลิกจั่งซี้เอาได้อยู่เอาง่ายอยู่ถ้าบ่เลิกจั่งซี้
ค่อยๆมัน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 เคียนลงมันกำลังเคียนลง
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามันลงลึกเด้ โอ้สนิทสนิทอนไทยเห็นอยู่ นะครับพี่น้องเดี๋ยวอนจอ
กำลังเคียนลง
แต่ตอนนี้มันจับง่ายอยู่
อืม
เดี๋ยวแม่เอาเข้าเบิ่งไอ้คนเบิ่งก่อน
มันบ่เลิกแรง
เห็นบ่มันกำลัง
แม่เอาไฟแม่ใส่
นี่ดิ
เออเห็นว่านี่ครับพี่น้องครับเห็นเป็นต้นแมงดาป่ะครับนี่อันที่มันเกาะอยู่ในหญ้านี่
ก็อยู่คือกันกับตรง
ค่อยๆเด้อเดี๋ยวมันสิเคลียร์ลง
เอออันนี้มันขยับลงไปเหรอเบิ่งแม่สุภาพจิจับครับ ค่อยๆได้แม่อย่าพลาดได้เห็นตัวมันอย่างดีครับ
ค่อยๆ
เรียบร้อยครับ
เออ
นั่นโต
อันนี้
ตัวเถิก
กลางๆเนาะตัวเถิก
โตบ่ใหญ่
ตัวเถิก
อีกแล้ว
แรง
ตัวนี้ตัวเมียแต่มัน
นี่เออ
จากมันสิเป็นไอ้
กลางๆตัวตัวเถิกแหละ
ตัวเถิกหรือตัวแม่บ่รู้ดอก
เออถ้าเถิกละ <laughs> ไม่สุภาพมาในตัวเถิกมาแต่ตัวดีๆเลยโอ้โห
มาแม่ แม่ง
นี่ตัวที่เท่าไหร่เรา
ตัวที่สี่ได้
สี่
แหมยางใกล้จะเพิ่นได้สี่ตัวแล้ว
สี่ตัวแล้ว สี่ตัวแล้ว
<laughs> เตรียมเจียมกันอยู่ จังสี่จับง่ายอยู่ครับ
มันอยู่น้ำบ่ลึกแรงมันก็ไคอยู่
เออ คืออยู่ อุณหสารลงไปหม่องเลิกอย่างดิ
เดี๋ยวผีมันเลิก
เออก็ว่าหม่องเลิกแล้วมันมันหกมันเป็นแต่ได้เปรียบกว่า <laughs> แนวเกาะมันไหล
แนวเกาะ
เออ
มันก็
มันมันก็สิหลายกันแหละพี่น้องแต่มันอ่อนว่ามันสิหาบ่เห็นเองนี่แหละเออมันหกแห้ง
มันหก
อ่อนกับปั๊มนี่ลงมาทางเลิกครับ
ไอ้นี่มันน้ำ
อืมน่าจะนึงบ่เห็นดีเลย
บางโตมันนี่
มันเลิกมัน
แต่มันเข้าเพียงขาโตเลยเลย ครับพี่น้องเดี๋ยวโอนจะพาเบิ่งนะครับเดี๋ยวโตต่อไปของเราครับ
ตัวนี้ก็ตื่นตัวนี้อยู่ตื่น
โอ้ ยอย่างตื่นเลย ยังมาอยู่ตื่นแต่สลิ
โมโหเลยว่าเห็นมันอยู่รอๆนั่นเลย
โมอยู่ที่นี่นะ
อืม
อันนี้ครับพี่น้องครับอันนี้มันลอยมาเกาะเดินมาอยู่ทางนี้ครับเดี๋ยวไฟออกนะเอาไฟออกกันเดี๋ยว สายเพิ่นเบิ่งก่อน
น้ำตื่นด้วยนี่
เปลือปลาตัวยังไฟเบิ่ง เออเออดีครับพี่น้องเห็นมั้นี่ ดำๆนี่ครับเอาไอ้ผู้เห็นนี่ละจับก่อนเลย ครับเรียบร้อย ตัวถือตัวเมีย
ตัวแม่มั้ง
ตัวเมียอีดอกตัวใหญ่
ตัวแม่
อืมตัวตัวหนึ่งตัวงามอยู่ โอเคครับอันนี้ตัวน้ำตื่นนะครับเด้อ ตัวที่
ตัวที่ห้า
ห้า
ตัวที่ห้า
ครับน้าสะสมมาเรื่อยๆครับ แต่หาตัวละ ไป ตัวนี้ได้ง่ายครับเพราะว่าอยู่ตื่นเลย จะได้บอดี้เห็นทามันเกาะ ว่าตัวนี้มันอยู่จังไดแบบน้ำตื่นนี่
ตื่นมันอยู่ตื่นแห้งโพดเนาะ
อ่า อันนี้อูกุ้งตาตัวตาใหญ่ครับเห็นมันสองสองสองตัวเห็นไหม
นี่ ยังวะ
<laughs> กุ้งตาบางอย่างไง ปลาคอครับอยู่ในน้ำลึกๆเลยครับ สวิงมาได้บ่เห็นว่าครับพี่น้องน้ำดำเห็นว่าในน้ำลึกๆอะ
โหหลายแฮง
ปลาคอไหลเลยครับเด้อมันอยู่ในในหลุมสิ โต๊ะสโต๊ะตรงโต๊ะตรงเฮ็ดเขาบ่มีมือมือถือเลยโต๊ะลงไปคุมเลยบ่เขามีสมวกหรือปืนยิงได้เลยครับนี่ โต๊ะใหญ่ๆได้นี่โอ้ในกล่องมันขึ้นโต๊ะบ่ใหญ่วะ
บ่ได้เตรียมอันนี้มา
เกือบท่อเขียนไปเลยครับพี่น้องครับ คุ้ม
มือใหม่
คุ้มคุ้มเลย <laughs> เลิกดิดิ
มือใหม่มันต้องแต่เราต้องเอา
จับจับจับออกเถอะจับออกเถอะ
เอิง
อันเอียงนั่นเอา
เออโต๊ะซุ่มอ่ะโอ้มาทันแล้ว
ซุ่มมา
<laughs> ลงท่านี้แล้วเหรอ เขานวดผิดบอกว่าเลิกปะนี่วะ <laughs> ไปเลยปะกอ
มือใหม่ถ้าต้องเอา
คำนวณผิดที่นอว่าเลิกบ่เลิก
<laughs> แดนบ่เลิกปานนี้
อันนี้เป็นหลุมครับหลุมคุ้ยนอนนี่นี่
โอ้ยบ่ได้
เออเป็นบัวคุ้ยนอนนี่นี่
บ่แม่นบ่เลิกปานนี้
มันแรงมันแรงเห็นว่าทำผีตัว
ไปแล้วปะนี่เออ
พอมันก็จวดตัวเนาะ
ไปขอมันจวดไปเลยเด้
เว้ย
<laughs> คำนวณนี่แหละการคำนวณผิดพลาด <laughs> ครับพี่น้องครับนี่ต้นนี้อ่อนเป็นคนพอได้ครับเด้อพี่น้องเด้อแต่ป้าค่อยๆนะ น้ำน้ำมัน
ค่อยๆค่อยๆแต่ว่าคันพอแล้วมัน
มันสะเทือนเด้อ เห็นป่ะครับนี่ป้าไฟยังมึงขยับแล้วขยับแล้วป้าคุมเลยคุมเลยคุมเลยไปแล้ว
เอ้า
เอาเดี๋ยว
สวิงสวิง
ต้องได้สวิงแล้วเด้อเห็นป่ะครับพี่น้องกันคนที่ปืนมันขยับเลย
เทียบเข้าปลาเลย
น้ำมันแห้งขึ้นยาง
เออ
เอาสวิง
เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆเปิดเบิ้งค่อยๆเปิด ค่อยๆเปิดเตรียมสวิงเด้อ สลีสวิงก็ได้ผู้นึง
สดิ เตรียมเด้อ
บอกมันได้ขยับแล้วมันมันไปได้ใกล้ครับพี่น้องครับ
ค่อยๆค่อยๆทันบ่สวิง
อันอุปสรรคเอาต่อไปคือหนามคุณ
ต้องเปิดค่อยๆ
กันเฮ็ดปุ๊บจับเอาให้ได้เด้อ
เดี๋ยวเด้อ
มันสิอยู่นิ่งๆครับพี่น้องครับที่จริงมัน
ประเด็นคือน้ำคุณขยำแห้งบ่ได้
ตัวนี้เห็นอยู่นี่บวกนี่ก็ บ่ใหญ่ปานใดเด้บวกอันนี้
มุดลงในขี้ดินเลย
อืม มันขยับเห็นว่านี่ครับพี่น้องเวลาเห็นมันก็เป็นจังซี่แหละมันก็
ตัวตัวแรกก็จังซี่ล่ะ
อืมก็สิขยับนี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วนี่นี่มานี่นี่นี่เอาจับเอานี่
สวิงสวิง ได้บ่ทันบ่ คุบ ตึบ
ทันวะ
ทันบ่
ได้อยู่
เรียบร้อย
ตัวเติงคือตัวแม่
นี่ตัวแม่
นี่
อันนี้ตัวแม่
โอ้ยบ่หมันเนี่ยเขาเว้ย
โอ้ยได้แต่ตัวแม่
บ่ปานนี้บ่
บ่หมันต้มเติกด้วยเขาโอ้ยเราบอกต้นแหลก
ก็นี่แต่พอเนาะ
เออ
<laughs> อยู่น้ำ
อันมันลงไปในหินดินครับไปเกาะในหินดินอยู่
ตัวนี้
อ้นมาได้ต้มแม่โอ้ยบ่หมันโตถึกเลย
ค่อยๆค่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เฮา
มันขยับขี้ฝุ่นมาเหรอ
บ่เห็นเลย
ไว้เอามือกุมกุมไว้
นี่นี่นี่
อ๋อนั่น
เดี๋ยวมันสิอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนี่พี่น้องพอเห็นมาครับเดี๋ยวโอนจะไฟเอาเด้อเดี๋ยวมึงเป็น
นี่นี่เดี๋ยวทีนี้เลย
เออขาวๆนี่แหละอันที่เราเห็นนี่แหละ อันนั้นปั๊มคนเห็นครับ
ท่านได้ไปเสีย
ค่อยๆเด้อ
นี
ครับ
่
เอ้ตาถึกตัวแม่
มันตัวถึงตัวแม่
ตัวเถอกว่า
ตัวเถิกตัวเถิก
ป้า เออ
ตาถึก
เอ้ย ตัวเมีย
ก็กลางๆเลย
ตัวเมียอีกแล้ว
อ่ะตัวแม่อีกแล้วเออนุ่นๆอยู่นั่นโอเคครับตัวแม่ ตัวที่อะไรแล้วนี่
มัน
ตัวที่หก
ตัวเท่าใดล่ะ
หนึ่งสองสามสี่
นี่ตัวหนึ่งเด้อเด้อ
ถึงถึงตัวหนึ่งตัวนี้
ตั้งลง
โอ้ในเขาข้อ
อันนี้ใช้เวลาชั่วโมงประมาณชั่วโมงกว่าๆครับพี่น้องครับ
เนี่ยตัวใหญ่
ก็ได้ประมาณนี้
เอ้ยหมาเด้อตัวเมีย
<laughs> ชั่วโมงกว่าๆครับก็ถือว่าได้ ได้บ่ทันหลายปานใด นี่ งามอยู่งามอยู่ อันนี้เป็นห้อยเก่าแม่สุภาพครับแต่มามือแรกก็คือสิได้หลายอยู่แต่มาหลายคนปานนี้ อ่ะแล้วสู่กันต่อครับลุยกันต่อเดี๋ยวเราติดตามมึงเรื่อยๆ เอาบ่ได้สิหาเจออีก ครับมาเบิ่งตัวต่อไปครับเป็นแม่สุภาพด้วยครับเด้อ เดี๋ยวแม่ท่านมึง ไห้ โอ้มีแต่ตัวลงแบบไปก่อนตลอดเลยครับพี่น้องครับบ่ได้เห็นตัวเกาะมาเถอะ
ถ้าเฮาย่างมามันเพี้ยนเด้มันก็ถอยหลังลง
ไอ้ละไฟผู้ใดบัง
ให้แม่บ่
นี่พี่น้องแนมพ่อเห็นเป็นโตบ่ครับนี่เกาะอยู่
มันอยู่เลิกแฮง
กลางๆต้นเน เอาเลยแม่สุภาพเป็นคนจับครับ ครับเรียบร้อย
ให้นี่แต่ทันเนาะ
อู้บักยังไง
โอ้ยไหนมึงได้แม่เว้ยเท่
<laughs> มันยังไงนี่ครับเดี๋ยวนี้
ตัวแม่เว้ย
เดี๋ยวนี้เป็นตัวเมียเลย
หมานตัวแม่
อันนี้ตัวนี้ตัวเมียไงนะครับเด้อ
ตัวเมียใหญ่
เออใหญ่กว่าหมูเลย
ใหญ่กว่าหมูเลย
<laughs> โอ้
เริ่มเย็นแล้วเด้อ
อันนี้ตัวเมียใหญ่ตัวนี้ก็ยังโอเคเลย
เริ่มเย็นแล้ว
เออ
ตัวที่เจ็ดแล้ว
ตัวที่เจ็ด
เราโตแล้วบ่
เออ ในเจ็ดแล้วครับพี่น้องครับ ครับนะครับตัวนี้อ่อนไม่คนเห็นนะครับเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่นี่ เกาะอยู่ในน้ำนะครับนี่
มันจะได้เบิ่ง
อ่าเดี๋ยวให้แม่สุภาพเป็นคนจับครับ
มันบ่ได้
ท่านมานอเลิกได้แม่
อืม
เรียบร้อย
ได้บ่
อยู่บ่แม่เรียบร้อยแล้ว
น่ะอยู่อยู่
ตัวแม่ตัวเถิกตัวนี้
อันนี้สงสัยสิเป็นตัวแม่หรือตัวเถิกบ่รู้กันตัวแม่ล่ะคือ
ดูตัวเมียอีกแล้วโอ้ตัวเมีย ไง
นี่
เออ ตัวเมียแล้วครับพี่น้องครับ โอ้โห โดนแห้งครับเด้อพี่น้องเด้อเขาเพิ่งได้ตัวแรก โดนแห้ง
เอาเอาใส่ถุง
ตัวนี้เอาเดี๋ยว นี่ <laughs> ขยับมันลงแนวมันสิไต่ออกเด้ มันไต่ขึ้นละ ตัวนี้ใช้เวลาโดนแห้งครับพี่น้องครับตัวนี้ประมาณสองชั่วโมงได้ครับเด้อพี่น้องเด้อต้องหามา ถือว่าถือว่าโดนแห้งแล้วมึงเถอะ สถานที่นี้มันก็หกน้ำก็มันสิหาบ่เห็น
มันหกมันหกแห้ง
อืมเบิ่งเห็นบ่ ตอนที่เฮามาตั้งแต่แรกๆมันบ่ หกถึงขนาดนี้เด้ ก็สิหาเห็นตัวนึงตัวนึงนี่อู้ใช้เวลาโดนแห้งครับ เออก็แต่ว่าเขาประกันหาอยู่ตลอดอยู่เนาะ
มันลึก
แต่แต่เห็นโตมันก็บ่ยากครับพี่น้องครับเฮาแนมไว้ๆก็ได้ มันสิมันสิสะดุดตาอยู่ครับมันสิขยับเวลาถึกแสงไฟเฮาปึ๊บมันก็ขยับลงเลย มันก็เห็นเห็นเห็นอย่างว่ามันขยับนี่แหละถ้ามันบ่ขยับมันก็แนมบ่เห็น อันนั้นอันนี้ปลานิลโอ้ปูเอาตัวใหญ่ๆบ่ตัวนี้งามอยู่เลย
เอาตัวเอาตัวใหญ่มันก่อน
เอาตัวใหญ่ก่อนนี่
เออเออ
เห็นว่าปลานิลตัวงามเลยครับนี่ เอางุ้มลงเลยบ่ทั้งเป้เลยบ่เขาจับบ่ปั๊มปั๊มตบเป้เลย
ทันบ่ทัน
ฮึบเออนี่นี่เห็นโตเลยนี่เหยียบไว้ <laughs> ต้องเส้นศูนย์นี่
บ่ได้ลง
ค่อยๆคุ้มเอาเดี๋ยวจะจับไปให้เอาเหยียบไปให้ละ
มันเป็น
เอามือหาเอา
เอามือจกบ่
ได้วะ ได้แล้วเห็นบ่
ตัวใหญ่บ่เว้ย
เรียบร้อยต้องงามอยู่เด้แม่ นั่น
อือเอาไปปล่อยไปปล่อย
เฮ้ยปล่อยสะ
ไปปล่อยสา
ภาษาเบิ่งแต่ครับพี่น้องมาตัวน้อยดิ
นั่น
ให้ตัวหนึ่งเมื่อกี้ว่ะแน่มาเห็นเลย
เอาใส่มันบ่เชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออไปปล่อยสาเออเอา
เอายามแห้งหมดบ่ลงอีกล่ะ
ไปสิ
บางทีอันปักมันครับพี่น้อง ปันปนินใหญ่เลยอันปัก นี่นี่นี่ตัวนี้นี่สวดตักเลยตักเลยปั๊มตักเลย
เออคือไปเร็วแท้
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วพูด
ลงค่ะ
อุ้ยสองตัวพูด เออ อูปะคอ
นี่ดิดิ
อยู่ปะ
นั่นน่ะ
เฮ้ยทาเขาเลยอีทาเขาเลยเดี๋ยวครับพี่น้องครับอีมานี่น้ำดำๆนั่นหลุดมือ
ค่อยค่อย
<laughs> ตอนนี้หลุดมือแล้วปั๊ม
ค่อย
ค่อยๆงุ้มงุ้มลงเรื่อยๆงุ้มลงเรื่อยๆงุ้มลงเรื่อยๆมันอยู่ซื่อๆอยู่งุ้มลงเรื่อยคนนั้นอีก
มันนี่มันตัวหน่อย ไปเลยล่ะ
โอ้ได้เลย
ไหนได้เลยค่ะ
<laughs> แต่ตัวนี้เขาหลุดมือเลยแม่ ไม่มีหยังมาใส่ สามารถถือว่าจับมาสู้กันเลยค่อยปล่อยเรื่องเบอร์สโตนละ มาถ้าบ่ได้เอาอุปกรณ์มาใส่นะครับเนาะ แต่พี่น้องได้ติดตามสอนอุ่นนะครับตั้งแต่แรกๆเขากับพามาจับปลานิ่นดูอยู่ครับ
อย่าตี
หวยด้วยกันเลย มาเรียนมาเศร้าเลยบ่
อืมอ่าได้แล้ว
ตัวใหญ่บ่ตัวนี้ <laughs> พักโฆษณาก่อนนะ
พอเก่าเหรอ
<laughs> น้อยกว่าเก่าอยู่
อืม หน่อยก็เก่าหน่อยๆ แต่ตัวงามเลยสำนีถ้าไปปล่อยสระ
ใช่ไหม บ่เดี๋ยวเอาวันเดี๋ยวครับพี่น้องครับบ่ได้มีหยังมาใส่
บ่มาใส่ไปให้มันไปก่อน
เอาขึ้นมาให้เบิ่งเอ้ย
รับเรื่องที่ไหน
มันก็โตงามหลายอยู่มื้อนี้เนาะโตงามเลยเด้ บ่แม่นเฮามาตักปลานิลอีกบ่ ตักไว้ปล่อยสาอะครับ ตักไปเลี้ยง
ตอนนี้หน่อย
เอาหันก็ได้หลายอยู่เด้
อืม กลับไปน้องครับแมงดาตัวต่อไปของเรานะครับพี่น้องเด้อ ไปเดี๋ยวค่อยๆเออ
ค่อยๆเด้
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ครับพี่น้องครับวันนี้เห็นแล้ว โอ้ยางเลิกแม่
อยู่บ่อยู่บ่
เห็นไอ้จีนนี่สุดเอาไฟจีมั้ง เออนะครับพี่น้องเห็นว่าในไฟสีขาวอ่ะ เห็นว่าอยู่เลิกๆเลยเอ้าผู้หาเห็น
ค่อยค่อย
เลือกเลยนี่กึ๊บ
ฮึบ
เรียบร้อย
ไหนตัวไหนตัวเตะหรือตัว
อืม
นี่
แม่
ตัวเถิก
ตัว
ตัวแม่
ตัวแม่
เมีย
ตัวแม่
ตัวใหญ่
ยังไง
ตัวแม่ตัวตัวเถอะเว้ย
ตัวแม่ตัวใหญ่ตัว
สรุปเราหลังๆนี่แต่ตัวแม่เลย
ได้
โอ้
ได้โตได้พอสิบโตบ่
เก้า
อ่า
แปดเก้าสิบไปเลยนะ
ไปเงา ตัวนี้เป็นตัวแม่แล้วครับพี่น้องครับ
มา
เฮาได้ตัวเถิกที่แม่สุภาพได้แรกๆแล้วก็ ผู้ใดได้อีกเนี่ยว่าตัวเถิกวะฮะ นี่พี่น้องพ่อแนมออกบ่ครับว่าปลาคอมันมันสอนตัวอยู่
เบิ่งมันตีเขียงนอน
ไงล่ะ นั่นไหนที่แนมหูเอา เห็นไหมครับนี่ไล่ๆนี่
ได้
สองมือเลย เออคอยประกบแล้วงึด งึดเลยเด้มันออกทั้งปองเลยเลยฮึบ
อืม
เรียบร้อย สวิงใส่ <laughs> มาได้เดี๋ยวว่าเขาหน่อยเดี๋ยวไอ้สลียื่นเฝ้าถ่ายอยู่ตัวนี้อยู่ นี่ตัวหนึ่งตัวนี้ยากแท้ เอาไฟออกสิ
ถือไว้เบิ่ง
นี่ครับพี่น้องตัวนี้ยากตัวนี้มันไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวนี้ ต้องหัว อย่าอย่ามันไปทางหนาตัว นั่น
โอ้
พูด
โห จับหยามันบ่ดุดตัวนี้
ไอ้มันไปถึงไซแล้วเมื่อกี้
ไหนตัว
ก็ค่อยๆหน่อยมันนี่มัน
ผีหอดผี
ฮะ
หอดรอนี่
เดี๋ยวเมื่อกี้มันก็จวดจวดได้เลยเมื่อกี้
แม่บอกเพื่อน แม่บอกเพื่อนพ่อ
บ่ อยู่นี่ได้ยังงั้น
นะแม่ได้แมงดามา
จวดเลย
มันมานี่
ตัวหนึ่ง
มันไหนไป นี่
เนี่ย
บ่ได้มาทำบุญ
ไม่ก็ว่าอื่นเขาไปถ่ายก่อน
มาแล้วก็เห็นแล้วก็มาเลย
ตัวเถอะตัวแม่นี่
จากโต
ตัวเถิก
ตัวสิเป็นตัวเถิงมันมันตัวใหญ่แห้งเนาะ
อืมไหนพี่ตัวเถอะกี่ดอกตัวหน่อยๆเอาตรงเตียวใส่ปั๊ม
อือผู้ อือ
สะสมไปเลยครับ
ได้ตื้ม อือได้
แต่ว่าขอตัวเมื่อกี้ตัวงามๆเต๋อเลยครับพี่น้องครับ
อยู่นี่ได้เมื่อกี้ บอลบอลไปนะ
มันคนมันไก่มันจะแล่นนี้
แนมตาม
คุณเลยโอ้หานำมาท่านเลย นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานเฮามื้อนี้ครับว่าเฮาได้หลายได้น้อยก็มาได้มาเปิดตุงเที่ยวเลย
ได้จักโตได้จักโต
เอ่อนับเบิ่งก่อนว่าเฮาได้จักโตสำหรับคืนนี้
หาแต่เบ็ด
อันนี้คือใส่เวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าๆครับพี่น้องครับอ่อนว่ามีสามชั่วโมงแน่ๆ
นับเบิ่งปั๊มนับเบิ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดตัว
โว้
ได้สิบเอ็ดโตบ่
บ่หลายเด้อวันนี้สิบเอ็ดโต
เอาเบิ่งเบิ่งว่าโต
สำหรับคนสี่คนนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
โตถึก โตถึกจักโต
เออเออพอดีละเอานะลองแยกๆเบิ่ง
ประมาณมาเบิ่ง มึงนี่นี่หนึ่งสอง
เอาทีมแม่แม่แม่เอาทีมสิหนีวะ
บ่
อ้าว
อันนั้นไปโตไป
มาเด้อ
ผีที่นี่แหละ
นี่ ตัวแม่คือตัวถึกตัวถึกแล้วนี่เนาะ
ตัวเมีย ตัวเถิกเหรอ
ตัวถึกหนึ่ง
หนึ่ง
แยกกันเด้อ
เถิกสอง
สอง สาม
สาม
โอ้
บ่ได้หลายเด้อเด้อตัวถึกสี่
แต่ตัวตัวถึกมาเลยบ่นี่
สี่
โอ้
ห้า
แม่แต่ตัวตัวถึกมาก่อนมันนี้คือยังมีแต่ตัวถึกนี่
เออเอาแต่ตัวถึกหก
หก
ฮะ
หกโต
หกตัว ตัวเมียหา
หกโต ไป
ตัวเมียหาตัว
ตัวแม่หาโต
ตัวเถิกหกตัว
โอ้โหจำมาสินี่ครับพี่น้องครับ นี่มึงตัวไม่น่าสัตว์ด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อตัวตัวถึกออกมา
เอาแต่ตัวแม่ออกไปนี่ตัวถึกเออนี่ตัวแม่ไหม
อันนี้ตัวเมีย
มึงมึงตัวแม่มานี่แม่ตัวแม่ปั๊มเอาตัวแม่มามึงตัวหนึ่งเอ้
ตัวตัวใหญ่ นับไปมันมีแต่ตัวใหญ่ๆนี่สิแม่น
เออ
วางลงมา
แม่อยู่ดอกเพราะมันตัวใหญ่
ตัวเมียเลยมันตัวใหญ่
เทียบกันมาเลยเลยครับพี่น้องครับคนละใส่กันอยู่เด้อ
ตัวใหญ่
มันต่างกันอยู่ดอกอันนี้นี่
คะแนนกัน <laughs> นี่เห็นว่านี่
ห้า ห้ากับสิบเอ็ด
ห้ากับสิบเอ็ดอ่าครับ
โอ้ห้ากับหก
หากำหก
โอ้แม่สิบเอ็ดจังเลยเนาะ
หาหก
ห้ากับหกโต้ครับพี่น้องครับ
ห้ากับ
หก
เออแต่ละคนสี่คนโอนมามี
หก
เอ่อมีสามชั่วโมงแน่ๆครับพี่น้องครับ
ยัง แต่บ่หมานทองว่าน
<laughs> ก็แม่นแล้วแม่มาเอาก่อนมันก็อันนี้ห้อยเก่าเนาะ
เออ มันห้อยเก่า
เออ ถ้าบ่แม่นห้อยเก่าอั่นว่าบ่แพ้ดอก
เออ
เออครับไปเด้อครับพี่น้องครับสำหรับผลงานมื้อนี้นะครับเนาะพี่น้องเด้อตอนนี้ก็ออกไปส่งขึ้นหนาวบ่แล้วครับพี่น้องครับเพราะว่าตอนนี้หมอกหนาสิลงไปแล้ว
มันเย็นมันดึก มันดึกแรงมันก็โอเค
อ่าประมาณมี หัวบ่ได้มีนาฬิกาเที่ยงคืนแน่ๆล่ะตอนนี้
อือ
ว่าเที่ยงคืนเท่าใดเท่านั้นเองครับเป็นไดแม่มื้อนี้มันอยู่เนาะ
เออ ก็หมานอยู่ ก็ไคแหน่อยู่
เออ
ได้หลายเติบอยู่
<laughs> คุ้มค่าอยู่ คุ้มค่ามา <laughs> จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดติดตามนำเด้อพี่น้อง <laughs> หาแมงดา <chuckles>
ครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆนะครับด้วยพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องเอิ้นมากันหาแมงดาก็รอติดตามเมื่อเลยครับตอนนี้คนในบ้านเพิ่นเริ่มหาแมงดากันหลายเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อแต่พยายามอ้นก็พยายามแยกถ่ายออกมาพยายามบอกเขาไปไกลเพิ่นนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิว่าไปหาไก่เพิ่นแย่งกับเพิ่นเบิดหรือคนเอาไปเซลนะครับเดี๋ยวถ้าอยากเบิ่งมันคนอื่นเพิ่นหาเดี๋ยวอ้นสิพาไปเบิ่งอีกก็ได้ครับพี่น้องครับนี่ครับพี่น้องเบิ่งผลงานอีกครั้งนึงครับ
หาทุกปี
อืม
เออ
ผู้เพิ่นสอนแมงดา
เออถ้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ไว้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ